สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ICEW3N นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Discord 77 จังหวัดนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาพูดคุยหาเพื่อนหาแฟนนะครับ เข้ามาในดิสนี้ได้เลยครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มาแรงที่สุดในไทยนะครับ ตอนแรกคน 200,000 นะครับ ตอนนี้ 300,000 กำลังมาแรงเลยก็คนก็จะเยอะมากๆนะครับ ในช่วงกลางวันหรือกลางคืนนะครับ ห้องจะเต็มทุกห้องเลย ใครที่อยากหาเพื่อนหาแฟน หาคนเล่นเกม ดูดวงปรึกษาเรื่องอะไรต่างๆ เข้ามากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีหลายๆโซนเลยเนาะ ก็จะมีโซนรับโปรโมทนะครับ อันนี้ราคาก็ทักหัวดิสไปนะครับ ก็จะมีกฎต่างๆนะครับ อ่านกฎก่อนใช้งานนะครับ ก่อนเข้าช่องเสียงก่อนซื้อยศ ก็จะประมาณนี้ แนะนำให้อ่านก่อนนะ ก็จะมียศฟรีแจกด้วยนะครับ ก็จะมียศแรราคาถูก หรือจะสนับสนุนมีโปรโมชั่น VIP โปรรายวันครับ ก็จะมีเยอะแยะ มียศตกแต่งด้วยนะครับ สวยๆ ความสามารถก็ขึ้นอยู่กับราคานะครับ ว่าจะระดับไหน อันนี้จะเป็นยศโดเนทนะครับ ในดิสเขา ก็จะมีโซนพูดคุยหาทุกอย่างก็คือหาแฟนหาเพื่อน หรือใครจะอยากโล IC นะครับ พวกเป็นพ่อแม่ลูกกันอะไรเงี้ย ก็หาได้นะ ก็น่าจะมีอยู่หาเมคก็ได้นะครับ มีแชท LGBTQ ด้วยนะครับสำหรับเพศนี้หรือเปล่า ก็จะมีนัดเจอกันนะครับ ต่างจังหวัดส่งรูปภาพแจกอะไรต่างๆ ก็มีนะแล้วมาดูโซนทีเด็ดกันเลย ก็จะเป็นบอร์ด Discord นะครับ ก็จะมีให้กรอกข้อมูลแบบหาเพื่อนหาคนที่อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับอำเภอเดียวกันประมาณนี้ ก็จะกดกรอกไป แล้วก็เลือกภาคของเราผมอยู่กรุงเทพนะ ก็จะเลือกกรุงเทพผมอยู่เขตบางนานะครับ บางนา ไหนวะบางรักแล้วกันขีดมันก็จะเลือกให้เรากดหาสมาชิก เลือกภาคกลาง ภาคอีสานก็มีนะ มีทุกภาคเลย มันก็จะขึ้นช่องขึ้นมาให้นะครับว่า เอ้ย คนอยู่จังหวัดนี้ อำเภอนี้ เขตนี้ อยู่ในช่องไหนกันบ้าง ใช่ครับ จะมียศแยกกัน จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นบอทหาคู่นะครับ เอาไว้สุ่มแมทส่งข้อความแล้วเอาไว้ฝากบอกหรือกระซิบ บอกคนนู้นคนนี้สามารถตอบกลับได้นะครับ แล้วก็โซนต่อไปนี่เป็นโซนแจ้งความนะครับ เมื่อมีคนแบบมาก่อกวนหรือว่าใช้ยศโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็มาแจ้งในนี้ได้นะครับ จะมีตำรวจดูแล 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นโควต้ายศของ VIP นะครับ มีห้องติดต่อ มีห้อง VIP room นะครับ ตัวนี้น่าจะทักหัวดิสซื้อหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ หรือว่าเป็นยศ อันนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวของเขาหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นโซนปรึกษานะครับ ปรึกษาทุกอย่างฝ่ายการปรึกษา ก็จะมีรีวิวแชทปรึกษานี่ก็เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีเวลากำหนดของคนคนนั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นดูดวงนะครับ สำหรับดูดวงเรื่องความรักเรื่องเงินทองหรือเกี่ยวกับครอบครัวตัวเอง ก็มีเยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อช่องว่าง อันนี้เป็นบอท Discord นะครับ คำสั่งบอท อันนี้เป็นคำสั่งเพลงนะครับ เอาไว้เปิดเพลง อันนี้เป็นสุ่มช่องเสียงนะครับ จะมีโซน เห็นปะต้องลงห้องก่อนแล้วครับ ก็กดสุ่มไป นี้สุ่มห้องลงก็คือเราเข้าช่องไป มันก็จะย้ายเราไปช่องอื่นครับ ประมาณนี้ เห็นว่าโอ้โห คนแน่นๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยนะครับ คนออน 24 ชั่วโมงนะ ดูดิครับ ไม่ค่อยมีช่องว่างเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโซนพูดคุยทั่วไปนะครับ เลื่อนลงข้างล่างก็จะเป็นโซนอะไรวะแป๊บนึงนะโซนจังหวัดนะครับ ไหนวะ พูดคุย 6 อันนี้ก็จะเป็นภาคเหนือ จะมีจังหวัด ชื่อจังหวัดภาคอีสานนะครับ หนองบัวลำพู นครราชสีมา อุดรก็มี อันนี้ภาคกลางนะครับ ตอนช่วงนี้ก็ช่องยังจะว่างอยู่นะ กลางคืนไปก็น่าจะเต็มหมด ตะวันออก ภาคใต้ ภาคตะวันตก อันนี้จะเป็นโซนเล่นเกมนะครับ หาตี้เล่นเกมได้ ประมาณนี้ โซนข้างล่างนี่เป็นโซนร้องเพลงหรือเปล่า เนี่ยครับ โซนร้องเพลง ก็ Discord จะมีประมาณนี้นะครับ ดิสมาแรงในไทยตอนนี้เลยนะ Discord ก็นี่ก็จะเป็น partner เขานะครับ ก็จะมีดิสเก่าแก่บ้างนะปะก็เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ